ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำผมขอถามสหายสั้นๆครับ สหายเคยมีเกมที่มันเป็นเกมในดวงใจของสหายไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงมีแหละเกมที่แบบว่าเออกูชอบของกูมานานอะไรเงี้ยเล่นมาตั้งแต่เด็กเออหรือว่าผูกพันใช้เวลากับมันมาค่อนข้างมาก หรือว่ามีความทรงจำดีๆกับของเพื่อน แล้วถ้ายิ่งเกมนั้นมันเป็นเกมแบบว่าประวัติศาสตร์ยาวนานนะมีหลายภาคมีหลาย gen นะครับเปิดมาเป็น 10-20 ปีโอ้โห สังคมก็ยังชอบเกมนี้กันอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดความภูมิใจครับว่าเออเกมที่กูชอบเนี่ยมันเจ๋งนะใครๆเขาก็เล่นกันเออผมเองก็มีครับสหาย ผมบอกเลยว่าเกมนั้นของผมคือ Ragnarok Online ครับ คือผมเนี่ยเล่น Ragnarok Online มานานมากสหาย คือตั้งแต่ยุคเอเชียซอฟอะที่แบบเติม A-Cat เป็นชั่วโมงอะอ่ะโอเค ผมอาจจะไม่ได้เล่น real time ต่อเนื่องมาเป็นแบบ 20 ปีจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีเลิกเล่นบ้าง เปลี่ยนเซิร์ฟเล่นบ้าง แล้วก็เปลี่ยนเกมเล่นบ้างก็ตามยุคสมัยนะครับ แต่ถามว่าในเวลาที่มันเปลี่ยวๆ เวลาที่คิดถึงบ้าน เวลาที่nostalgia เนี่ย ผมมักจะนึกถึง Ragnarok Online อยู่เสมอครับ ไม่รู้เป็นบ้าอะไร หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าบุคคลไม่ move on นะครับ ซึ่งผมทำไม่ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ move on ไม่ได้ ผมเนี่ยจะกระตือรือร้นมาก เวลามีข่าวว่า เฮ้ย Ragnarok อัปเดตใหม่ เฮ้ย Ragnarok เกมใหม่ เฮ้ย Ragnarok เปิดเซิร์ฟใหม่ คือกูเล่นทุกอย่าง กูเล่นทุกกระแสที่มันโผล่มาในโซเชียล โอเค หลายคนอาจจะมองว่าผมอาจจะไม่ใช่ตัวจริง เพราะว่าผมไม่ได้จ่ายหนักหรือว่าเติมเยอะเหมือนกับคนอื่นเขานะครับที่ไปจนถึง top tier ของเซิร์ฟนั้นๆ แต่บอกเลยว่าทุกเหตุการณ์ทุกอีเวนต์ทุกการโฆษณา ผมเก็บตกมาทุกเกม เหตุผลง่ายๆครับ เพราะว่าผมอยากจะเล่นแร็คแต่ว่าผมไม่อยากจะเล่นแร็คเซิร์ฟเดิม เพราะว่าเซิร์ฟเดิมมันมีแต่วานมันมีแต่เทพ ทุกคนเกิดกันหมดแล้วเลเวลตันกันหมดแล้ว กูเข้าไปกูก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เพราะงั้นกูเริ่มต้นใหม่ในเซิร์ฟใหม่ในเกมใหม่เนี่ยมัน happy กว่า แล้วสมัยก่อนนะครับเวลาที่ Ragnarok มันมีเซิร์ฟใหม่หรือเกมใหม่ในมือถือโผล่มาเนี่ยมันไม่ได้มาถี่ๆครับ มันมาแบบว่าปีหนึ่งอย่างเก่งเลยกูให้ 2 เกม เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่การผจญภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เลยน่าเล่นนะครับความว้าวของการรอคอยเนี่ยมันย่อมมาคู่กับการที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้คิดถึงครับสหาย การที่เราเกิดความ nostalgia ความคิดถึงมีความเหินห่างเนี่ยมันย่อมทำให้เรารู้สึกว่าการผจญภัยครั้งต่อไปเราอยากจะก้าวเท้าเข้ามาผจญภัยอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ Ragnarok เปิดเซิร์ฟใหม่ rerun เปิด Classic เปิด 5.0 หรือว่ามีเกมมือถือเปิดใหม่เป็นเกมใหม่เนี่ย ผมจะเล่นเสมอด้วยความรู้สึกที่ผมอยากจะเล่น เพราะเวลาที่เราเล่นเกมใหม่เราจะรู้สึกว่ามันรู้สึกแตกต่างไม่เหมือนเดิม อย่างน้อย Ragnarok Online บน PC กับ Ragnarok M บนมือถือจะไม่เหมือนกัน หรือ Ragnarok M จะไม่เหมือนกับ Ragnarok Lost Memory Lost Memory จะไม่เหมือนกับ Tactics แต่ละเกมจะมีความ unique ในแบบฉบับของมันครับ แต่พักหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ามันชักจะเปิดเยอะเกินไปแล้วเว้ยสหาย คือแค่ปี 2024 ที่ผ่านมานะมีเกม Ragnarok เปิดใหม่ไม่รู้ตั้งกี่เกม แล้วในปีนี้แค่เลื่อนโซเชียลมีเดียดูนะ มันมีแบบ Ragnarok Online หลายภาคมากๆ ที่มันจ่อจะเปิดอีกแล้วอ่ะ ผมลองไล่ชื่อให้พวกคุณฟังเล่นๆ เอาที่เปิดอยู่นะตอนนี้นะ มา The Ragnarok Ragnarok Landverse Ragnarok V Returns Ragnarok M Classic Poring Rush Ragnarok Monster World Ragnarok Rebirth Ragnarok Crush Ragnarok Idle Adventure Midgard Heroes Ragnarok Idle Ragnarok in Wonderland Ragnarok 20 Hero NFT What the fuck แล้วหลังจากนี้มีอะไรจ่อมาอีก Ragnarok Eternal Love 2 แนวเกนชิน Ragnarok 3 ที่ถูกเลื่อนไปปี 2026 เกมภาคใหม่ Ragnarok Back to Glory Project Abyss Next Ragnarok ที่จีนกำลังพัฒนา และ Ragnarok ภาคอะไรก็ไม่รู้มาแน่ 2025 ชื่อเกมว่า Ragnarok Promise Adventure ไอ้เหี้ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ยคือผมก็ดีใจนะ ที่เกมที่ผมรักเนี่ยมันมีเกมภาคใหม่มาให้เลือกเล่นตั้งหลายภาคเนี่ย แต่แบบก็ต้องยอมรับนะเว้ยว่าเวลามันมาบ่อยเกินอะความรู้สึกบริสุทธิ์ความรู้สึกที่มันอยากจะผจญภัยอ่ะมันหายไปนะเว้ยเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าสุดท้ายต่อให้เราพลาดเกมนี้ไปอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็จะมีเกมใหม่หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่โผล่ขึ้นมาอยู่ดีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของตายอ่ะคือความรู้สึกที่เราอยากจะเล่นเกมอีกครั้งหรือมันจะเกิดความ nostalgia ได้นะครับสหายมันจะต้องมีเวลาในการเว้นช่องไฟที่นานพอสมควรเลยล่ะผมยกตัวอย่างว่าเราเล่น Ragnarok มาในยุค 2000 ใช่ไหมบางคนก็อาจจะอยู่ม.ปลายอยู่มหาลัยเงี้ยเล่นในวัยเรียนพอโตขึ้นมามีงานทำเราก็ได้เลิกเล่นกันไปเนาะเพราะว่าเวลาเล่นมันก็ไม่มีใช่ไหมบางคนอาจจะมีลูกมีเมียมีคนที่ต้องดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านมา10 ปีอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มลงตัวมากขึ้นเริ่มมีเวลามากขึ้นเราอยากกลับไปผจญภัยอีกครั้งในช่วงเวลาที่เราขาดหาย ซึ่งมันจะต้องอาจเว้นช่วงประมาณ5 ปี 10 ปีหรือกี่ปีก็ว่ากันไปแต่มันต้องนานระดับหนึ่งหรืออย่างขี้ๆเลยอย่างของผมเนี่ยคือผมตั้งใจว่าผมจะเล่นแร็คปีละ1เซิร์ฟเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผมคิดคำนี้ขึ้นมาว่าปีละ1เซิร์ฟเนี่ยเพราะว่าเซิร์ฟเปิดใหม่หรือว่าเกมออกใหม่ของ Ragnarok เนี่ยมันมีประมาณปีละเกม2เกมเท่านั้นเองแต่พอเริ่มเข้าสู่ปี 2023 2024 2025 ผมบอกเลยว่า1เกมต่อปีไม่พอก็คุณดูมันออกเกมใหม่มาดิแต่ละอันน่ะเหี้ยแนวเก็บเลเวลทั้งนั้นเลยมันไม่สามารถเล่นพร้อมกันได้อะหรือบางทีกูอาจจะเปิดหลายจอได้วะจริงๆผมเคยคิดอย่างนั้นนะผมเคยคิดจะซื้อมือถือมาหลายๆเครื่องแล้วก็เปิดแบบ BlueStacks หรือว่าไอ้พวก LD Player อะไรพวกนี้หลายๆจอแล้วก็แบบฟาร์ม Ragnarok ทุกเกมที่มันมีอยู่ตอนนี้มันก็คงจะได้เล่นมาแต่แบบมันจะไปสนุกอะไรวะถ้าคุณทำอย่างนั้นนะเราไม่ได้เล่นเกมเพื่ออุตสาหกรรมอะแล้ว Ragnarok ในมือถือนะบางทีมันไม่ใช่เกมใหม่ 100% เว้ยสำหรับผมนะคือโอเคผมเข้าใจว่าคอนเทนต์ปลีกย่อยด้านในมันไม่เหมือนกันแล้วก็คอนเซปต์ของเกมระบบ gameplay มันอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งมันต้องเป็นคนที่ ลงมือเล่นไปแล้วอ่ะมันถึงจะรู้สึกว่ามันเกิดข้อแตกต่างต้องตั้งใจเปรียบเทียบคุณถึงจะรู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกะจะมาเล่นเกมเก็บเลเวลเฉยๆเนี่ยสำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่แตกต่างกันเลย เพราะสุดท้ายมันก็คือ MMORPG เก็บเลเวลเดิน quest auto quest auto party auto battle ทุกอย่าง auto เหมือนกันหมด auto party นี่กูเกลียดมากเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรเวลาที่แบบมึงลงปาร์ตี้อ่ะมันให้กูเป็นหัวแล้วกูก็ต้องเดินเองเนี่ยไอ้พวกเหี้ยนั่นแม่งเดินตามตูดกูตลอด มึงไม่เล่นวะเวลาบอสมันจะชาร์จตีมึงก็เดินหลบดิทำไมมึงโดน damage บอสพอมึงแพ้มึงกดออกปาร์ตี้ตี้ก็พังมันก็ไม่ได้ของเนี่ยมันเสียเวลาไปเนี่ยอีโอ้ขอโทษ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 ผมอารมณ์ค้างจากแร็ค M Classic มานะครับก็เลยแบบว่านิดนึงนิดนึงนั่นแหละครับสหายเวลาที่มันเป็นเกมแนวเดียวกันเนาะก็คือ MMORPG ต่อให้เราจะเล่น Ragnarok M แล้วเราเปลี่ยนไปเล่น Ragnarok V แล้วเราจะเปลี่ยนไปเล่น Ragnarok Origin แล้วเราจะเปลี่ยนไปเล่น The Ragnarok ผมคิดว่าทุกเกมมันไม่เหมือนกัน แต่ความรู้สึกมันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลิกเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วเราจะไปเริ่มต้นเล่นเกมใหม่อ่ะเราเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่การผจญภัยที่เราถวิลหาแล้วความ nostalgia มันหายไปแล้วเพราะว่าเราเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้แล้วอย่างผมเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าผมทำงานเป็นแบบคนทำคอนเทนต์แล้วก็แบบต้องเขียนบทความต้องรีวิวอะไรเงี้ยด้วยเงี้ยผมหลีกเลี่ยงการเล่นเกมใหม่ของ Ragnarok ไม่ได้และผมรู้สึกเลยว่าส่วนใหญ่มันจะให้อารมณ์เหมือนเดิมแน่นอนว่าฟังก์ชัน gameplay ด้านในไม่เหมือนนะแต่ความรู้สึกในการที่ต้องเก็บเลเวลเปิด auto รอนู่นรอนี่ล่าบอสอะไรเงี้ยมันเหมือนเดิมมันเลยรู้สึกว่า RO เนี่ยมันคือของตายแล้วเวลามันเป็นของตายอ่ะมันจะไม่อยากเล่นเว้ยคืออันนี้ขอเป็นตัวแทนคนที่ไม่ move on จาก RO แล้วกันนะครับผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายท่านสหายหลายท่านเนี่ยที่เป็นคนที่ไม่ move on จาก RO เหมือนกันกับผมรู้ว่าเกมมันแย่รู้ว่าเกมมันเหี้ยแต่สุดท้ายเราก็มาเล่นเหมือนเดิมเกมมงเกมหมาอะไรแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเพราะมันคือครอบครัวของเราคือบ้านของเราคือคนที่เขาไม่ move on นะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจมปักกับอะไรเก่าๆแล้วก็ไปสู่สิ่งใหม่ๆไม่ได้นะคือเขาแค่อยากจะสัมผัสประสบการณ์ครับประสบการณ์ความผจญภัยสมัยเด็กของเขาอีกครั้งเวลาที่มันมีเกมใหม่เปิดมานะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรีบคว้าไว้เพราะว่าถ้าเราไม่คว้าตอนนี้เราจะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์นั้นแล้วโดยเฉพาะการคว้าช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นครับมันสำคัญที่สุดสำหรับพวกคนที่ไม่ move on อย่างพวกผมมากเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวคนเก่งก็จะมาคนเทพก็จะมาเนาะวาฬก็จะล้นเซิร์ฟระบบนายทุนก็จะเข้ามาครองเซิร์ฟสุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาเพื่อที่จะผจญภัยจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีที่ยืนครับเพราะงั้นเวลาเปิดเซิร์ฟใหม่หรือว่าเวลาเปิดเกมใหม่เนี่ยพวกเราถึงอยากรีบคว้าโอกาสที่จะมาเล่นเพราะทุกคนไม่ว่าคุณจะมีทุนเยอะทุนน้อยยังไงก็ตามคุณจะเริ่มต้นพร้อมกันและก้าวไปด้วยกันทั้งเซิร์ฟครับแต่พอเกมหรือว่าเซิร์ฟใหม่มันเปิดสักทีขนาดนี้มัน value มันหายครับ value แห่งการเริ่มต้นน่ะยิ่งถ้าเกิดว่าเกมพวกนี้มันเปิดใกล้กันนะครับอันนี้แม่งเลือกซ้ายเลือกขวาเลยว่าคุณต้องเล่นเกมอะไรเลือกเล่นเกมเดียวผมบอกจากใจแฟนเกม Ragnarok เลยนะครับ Ragnarok อ่ะเล่นคู่กับเกมอื่นได้เช่นเกมมิโฮโยเกมบูว่าเกมนิเกะ Arknights Fate Grand Order มันเล่นร่วมกับเกมพวกนี้ได้ครับเพราะมันคือคนละแนวแต่ Ragnarok เล่นทับ Ragnarok พร้อมกันไม่ได้ครับความรักในตัวละครมันจะหายไปครับผมไม่รู้ว่าสหายท่านอื่นเป็นเหมือนกันกับผมไหมแต่ผมเป็นผมเคยเปิดหลายจอเล่นพร้อมกันนะครับเปิด Ragnarok Origin เปิด The Ragnarok แล้วก็เปิด Ragnarok Rebirth เล่นพร้อมกัน 3 เกม ผมรู้สึกว่าผมไม่อิน ความใส่ใจในตัวละครที่อยากจะเก็บเลเวลพัฒนาตัวละครหรือว่าซื้อของสวมใส่มาให้ตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะหายไปเลยเพราะว่าเรามี 3 ตัว การเล่นเกมให้สนุกมันต้องมีโฟกัสครับสหาย ถ้าเรามีโฟกัสหลายจุดเราจะเริ่มปล่อยปละละเลยสิ่งที่เราถืออยู่ และถ้าเราจะถือทุกอย่างให้หมด มันจะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เล่นเกมแล้วครับเราทำอุตสาหกรรม แล้วถ้าจะให้เกม RO เนี่ยมันหลบเงาจากภาคเก่าไม่ให้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องยากอีกครับคือเกม RO อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยมีแนวอื่นนอกจาก MMORPG เลยนะ มันเคยมีแนวอื่นเว้ยแต่ว่ามันไปไม่รอด มันเคยมีแนว tactic มันเคยมีแนวเรียงเพชร เคยมีเกมการ์ด เคยมีแนว idle ซึ่งเขาก็พยายามนะ พยายามที่จะออกจากเงาเกม MMO ให้ได้ แต่มันแย่ตรงที่ว่าเกม Ragnarok เนี่ยมันก็เป็นซีรีส์เก่าที่มีอายุมาประมาณ 20 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฐานแฟน Ragnarok อยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นคนยุคเก่าอย่างเราๆนี่แหละที่เล่น ส่วนฐานใหม่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ผูกพันกับซีรีส์นี้แล้วซีรีส์นี้มันก็เป็นเกมเก่ามาแล้ว ต่อให้ทำเวอร์ชั่นใหม่ออกมา เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคน gen ใหม่เนี่ยเขาก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจมากกว่าใน gen ของเขา เช่น สมมุติผมยกตัวอย่างแบบ real ๆเลยนะว่าแบบโอเค Ragnarok Eternal Love 2เนี่ยเราทำเป็นแนว Genshin Open World แฟนคลับอย่างผมเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมตื่นเต้นมากที่ Ragnarok จะมีแนวเกมอื่นที่ไม่ใช่ MMO ออกมา มันเป็นแนว Genshin Open World โอ้โห งานใหญ่ไซส์ใหญ่ นี่มันเกม Triple A ที่ใช้ชื่อ Ragnarok มันเจ๋งมาก อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผม พอมาดูที่เด็กยุคใหม่ ทำไมเราถึงไม่เล่น Genshin ทั้งที่มันก็เป็นเกมโคลน Genshin อ๋ออยากเล่นเกมใหม่กว่า Genshin ไง อ๋อเกมใหม่กว่า Genshin ก็ WuWa ไง Wuthering Waves ซึ่งมันจริงนะสำหรับผมเนี่ยผมมีน้องๆหลายคนที่ไปคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่า Ragnarok สำหรับพวกเขาคือมันเก่าแล้วมันเป็นเกมคนแก่ ซึ่งยอมรับถือว่าพวกมึงมันแก่ แล้ว Ragnarok เนี่ยมันก็กลายมาเป็นเกมผู้ใหญ่ที่เป็นของวัยทำงานที่สมัยเด็กเนี่ยเราเคยเล่น แล้วก็อาจจะแก้ปมวัยเด็กกันว่าเออสมัยก่อนกูเคยเล่นไม่มีเงินเติมไม่มีเงินซื้อของเทียบๆใส่ ตอนนี้กูโตแล้วอ่ะกูตอบสนองความต้องการวัยเด็กสักหน่อยวะก็เพราะแบบนี้แหละ Ragnarok แนวใหม่มันถึงไปไม่ค่อยรอด เพราะว่าพอทำแนวใหม่ออกมาเนี่ยคนที่เล่นแนวนั้นกลับไม่ชอบ Ragnarok ฐานใหม่เขาไม่เอา แล้วพอจะวกกลับมาฐานเก่า ฐานเก่าก็ไม่ได้ตอบสนองแนวใหม่ มันเลยทำให้ Ragnarok เนี่ยไม่สามารถ move on จากเงาเดิมๆของความเป็น MMORPG ได้ ดังนั้นเกมใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยมันเลยมีแต่ MMORPG เก็บ level Auto Quest Auto Battle Auto Move ถามว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นในการเล่นเกมมือถือไหม ใช่ครับ มันจำเป็นซึ่งผมก็ไม่เถียงนะว่าระบบ auto เป็นระบบที่จำเป็นสำหรับเกมมือถือจริงๆ ยิ่ง MMO เก็บเลเวลเนี่ยยิ่งจำเป็น แต่มันน่าเบื่อครับ เราอาจจะมีแรงเล่นในเกมที่ 1 แต่ถ้า Ragnarok เกมที่ 2 เกมที่ 3 เปิดมาแล้วมัน auto เหมือนเดิมเนี่ย เชื่อเลยครับว่าใครๆเล่นก็เบื่อ และสิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับ MMORPG ยิ่งเป็นเกม Ragnarok Online ด้วยแล้วเนี่ย เงินมีอิทธิพลในเกม RO เสมอครับ เสมอจริงๆ ไม่ว่าจะเกมอะไรแพลตฟอร์มอะไรภาคไหน ถ้ามึงรวย มึงเจ๋ง ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รัก Ragnarok มาก ผมเล่นเกือบจะทุกเกมทุกภาค และผมก็มีการชวนเพื่อนทุกภาค แต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่เพื่อนๆผมเนี่ยจะถามย้อนกลับผมมาเสมอเลยเนี่ยคือคำถามว่า ต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะเก่ง โอ้ยซีดเลยคือมันเจ็บจี๊ดมากสำหรับคนรัก Ragnarok เพราะว่ามันคือเรื่องจริงที่หนียังไงก็หนีไม่พ้น ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเลยนะ เรื่องเงินเนี่ยกับการเติมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกันเสมอ ขนาด content creator หลายท่านนะครับที่อยู่ใน YouTube เนี่ยก็ยังมีแบบคอนเทนต์ประมาณว่าปั้นอาชีพนี้ด้วยงบกี่บาทอะไรเงี้ยผมเนี่ยก็มีเข้าไปดูท่านอื่นบ้างนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ทำคอนเทนต์เหล่านี้ให้ผมได้เล่น Ragnarok ได้ ซึ่งบางครั้งก็มีคลิปของพวกคุณนี่แหละครับที่ผมเอาไปแปะให้เพื่อนแล้วก็บอกว่านี่ใช้เงินเท่านี้มึงก็เล่นได้แล้ว มันกลายเป็นว่าคลิปสอนปั้นตัวละครที่กำหนด budget มาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นคลิปชวนเพื่อนเล่นเกมของผมอะเพราะว่า RO เนี่ยเงินมันคืออิทธิพลที่ส่งผลต่อความเก่งต่อคอนเทนต์ของเราจริงๆนะไม่ว่าคุณจะซื้อของจาก Item Mall Cash Shop ของ Official นะครับหรือว่าจะไปซื้อกับ ผู้เล่นด้วยกันเอง แล้วบางคอนเทนต์ที่มันเป็นอีเวนท์ที่ Official เขาจัดมาให้นะครับเราก็ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าสู่คอนเทนต์ด้วย หรือต่อให้เราจะตัดสินใจแล้วว่ากูจะไม่เติมกูจะไม่เสียเงินให้เกมนี้กูจะเล่นเฉยๆเจอคอนเทนต์ PVP เข้าไปแพ้บ่อยๆก็เริ่มหัวร้อนแล้วไปล่าบอสตีบอสไม่ตายเริ่มหัวร้อนแล้วอยากได้ damage แรงขึ้นแล้วไปเก็บเลเวลกับคนอื่นในปาร์ตี้บอก damage มึงไม่ถึงมึงก็ต้องปั้นของอีกไม่งั้นเล่นกับคนอื่นไม่ได้ด้วยเวรกรรมจริงๆเลยคนเล่น Ragnarok เนี่ยพอเงินมันต้องเป็นตัวแปรสำคัญในการเริ่มต้นเนี่ยมันเลยไม่อยากจะเริ่มครับแล้วยิ่งเวลาเห็นเกม Ragnarok เปิดใหม่นะที่มันเป็นแนว MMORPG คุณอาจจะเห็นว่ามี The Ragnarok มี Origin มี Rebirth มี V Next Gen อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดแต่ในบางมุมมองนะครับผมเองก็เห็นไปว่าอ๋อวานจะไปเซิร์ฟไหนกี่คนวะเซิร์ฟนี้มีวานกี่คนเซิร์ฟนั้นมีวานกี่คนพอเกมมันเปิดเยอะเนี่ยเหมือนตัวเลือกของเรามันจะเยอะขึ้นนะครับแต่ตัวเลือกของวานก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกันครับเล่นเกม RO อย่างไรให้ชนะวานผมบอกเลยนะเติมเงินครับแต่ต้องเติมให้มากกว่าวานด้วยนะพูดออกทะเลบ่นมาตั้งนานนะครับสรุปสิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผมแค่อยากจะบ่นเฉยๆว่าผมไม่อยากให้ RO มีเกมออกใหม่เยอะขนาดนี้เพราะมันรู้สึกแล้วว่าเกมที่ออกมามันไม่ขลังและมันก็เหมือนกันคล้ายกันไปหมดเหมือนไอ้พวกนายทุนมันรู้ว่าไอ้เกมบ้านี่มันขายได้แล้วมันก็ปั่นเกมออกมาดูดตังกูจังเลยอีแล้วถ้าใครบอกว่ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องเล่นสิมึงได้ฟังกูพูดไปเนี่ยกูบอกว่ากูอยากเล่น RO กู nostalgia มันเป็น safe zone กูตั้งใจจะเล่นปีละเซิร์ฟปีละเกมแต่เกมที่เปิดมามันเยอะเต็มไปหมดถ้า10เกมที่มึงเปิดมามันเป็นคนละแนวกันเลยกูจะไม่บ่นเลยเฮ้ยกูเหนื่อยว่ะเกม RO นะถ้าไม่ใช่ MMO อะทำแล้วมันไม่ถึงอ่ะมันไม่สนุกนึกถึงไอ้พวกRagnarok Battle หรือว่าไอ้พวก Ragnarok ที่มันเป็น turn-based เดินเป็นช่องๆอ่ะอันนั้นผมคิดถึงมากเลยผมรู้สึกว่ามันทำดีจริงหรือถ้าเป็นยุคเกมมือถือผมชอบนะ Ragnarok Tactics หรือว่า Ragnarok Lost Memory อ่ะผมชอบมากเลยผมเล่นเยอะมากบ่นไปก็เท่านั้นนะครับสุดท้ายก็เล่นเหมือนเดิมและผมไม่ได้อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็เล่นผมก็รัก Ragnarok เหมือนเดิมตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตารออยู่2เกมก็คือ Ragnarok Eternal Love 2 ที่มันเป็นแนว Genshin ครับเพราะว่าอันนี้ไซส์ใหญ่จริง Triple A กับอีกเกมนึงน่าจะเป็น Ragnarok 3 แต่เห็นเขาว่าถูกเลื่อนไปเป็นปีหน้า 2026 แล้วนะครับระหว่างนั้นถ้ามีเกม Ragnarok เกมไหนโผล่มาก็เล่นกันตามฟอร์มเหมือนเดิมพอแค่ให้มันสนุกขึ้นกว่านี้หน่อยเถอะ ซึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้ผมก็กำลังเล่น RoM Classic อยู่นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มี Cash Shop หรือ Item Mall เนาะ คนเติมเนี่ยเติมได้แต่เซนีนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยลดระยะห่างของวาฬกับผู้เล่นปกติได้แค่ไหนนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็มีตลาดกลางที่ผู้เล่นสามารถขายของกันได้ และถ้าเกิดว่าอยากซื้อของเทพๆใส่ มันก็ต้องมีเงิน ถ้ามีเงินก็ต้องเติม มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนคนขายเงิน M เป็น Official เฉยๆอะส่วนคนที่เก็บขยะขายก็อาจจะมีความหวังมากขึ้น เพราะว่าสามารถเก็บขยะไปซื้อของแพงๆได้ แต่ซื้อได้เมื่อไหร่ไม่รู้ก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับ Ragnarok M Classic นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปบ่นในวันนี้นะครับขออภัยด้วยที่ร่ายยาวมาระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมาให้พวกคุณฟังนะครับถ้าเกิดว่าผมเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปแล้วก็ไปกระทบกระทั่งจิตใจใครผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับดูคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ยไม่รู้จักผมมาก่อน ผมขอรบกวนคุณกดไลค์คลิปนี้นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคต เพื่อวันหลังผมจะมาบ่นอะไรให้พวกคุณฟังอีกนะครับเพราะว่ามีสหายหลายท่านเลยนะครับที่อยากจะฟังคลิปบ่นเกมเดอะซีรีส์แล้วก็ฟังผมบ่นเรื่องนู่นเรื่องนี้นะครับไม่รู้ว่ามันชอบฟังบ่นอะไรกันนักกันหนาคือผมก็แบบแค่พูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกพูดสิ่งที่ตัวเองคิดออกมานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสหาย so long and good night นะครับ